สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตองนวลเล่าตำนานกับดิฉันตองนวลค่ะ วันนี้ตองนวลจะพาทุกคนย้อนกาลเวลาไปในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หรือราวๆ ห้าร้อย กว่าปีที่แล้ว ไปทำความรู้จักกับอาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นก็คืออาณาจักรตองอูค่ะ แต่มั่นใจว่าสำหรับผู้ที่ชอบฟังประวัติศาสตร์พม่าหลายๆท่าน ก็พอจะทราบเรื่องราวของตองอูในยุคของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ และพระเจ้าบุเรงนองกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ตองนวลจะพาทุกคนย้อนเดินทางด้วยกันตั้งแต่กำเนิดตองอู ไปจนถึงช่วงเวลาที่เกือบจะล่มสลายและถูกฟื้นฟูขึ้นมา จนถึงกาลเวลาที่จะต้องล่มสลายอย่างแท้จริงเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ ความเดิมหลังอาณาจักรพุกามล่มสลาย อาณาจักรพุกามเป็นอาณาจักรพม่ายุคแรก มีอาณาจักรที่กว้างใหญ่ในสมัยของพระเจ้าอนรธา ต่อมาอาณาจักรก็เริ่มอ่อนแอลง ในที่สุดก็ถูกกองทัพมองโกจากทางตอนเหนือโจมตี กองทัพพม่าไม่สามารถจะต้านทานกองทัพมองโกที่ยิ่งใหญ่ได้ ก็พ่ายแพ้ในการรบ และในที่สุดอาณาจักรก็ได้ล่มสลายในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ในช่วงสุญญากาศนี้ก็ได้มีกลุ่มอำนาจใหม่ๆเกิดขึ้น โดยหนึ่งในนั้นมีราชวงศ์ไทยใหญ่ได้ตั้งตัวเป็นใหญ่ขึ้น โดยมีอังวะเป็นศูนย์กลาง อีกขั้วอำนาจหนึ่งคือมอญ อาณาจักรที่เคยตกเป็นส่วนหนึ่งของพุกาม หลังจากพุกามเสื่อมอำนาจแล้ว ก็หาโอกาสตั้งตนเป็นอิสระ หลังจากนั้นอังวะกับหงสาวดีก็มีความสัมพันธ์ที่แบบบางคราวเป็นมิตร บางคราวก็เป็นศัตรูกันเรื่อยมา ความขัดแย้งของสองอาณาจักรนั้นกินช่วงเวลาที่ยาวนาน นอกจากจะสู้รบกันเองแล้ว ก็ยังมีสงครามกับเมืองอื่นๆอีก เช่น ยะไข่ แปร และพะสิม สร้างความเดือดร้อนให้กับราษฎรเป็นอย่างมาก ชาวพม่าหลายครอบครัวจึงต้องอพยพไปยังเมืองที่สงบสุขและไร้ซึ่งสงคราม แล้วเมืองที่ว่าก็คือเมืองตองอูค่ะ กำเนิดอาณาจักรตองอู เดิมทีนั้นตองอูก็เคยเป็นส่วนหนึ่งทั้งในอาณาจักรพุกามและอังวะ เมืองตองอูตั้งอยู่ในชัยภูมิที่ดี อยู่ระหว่างเมืองสำคัญอย่างอังวะและหงสาวดี กษัตริย์พระองค์แรกผู้ปกครองตองอูก็คือพระเจ้าเมงจีโย ซึ่งได้ประกาศเอกราชให้แก่เมืองตองอูในปีพุทธศักราช สองพันยี่สิบเก้า ขณะนั้นอังวะกำลังเผชิญกับปัญหาภาวะเสื่อมอำนาจ มีการทำสงครามและเกิดกบฏอย่างต่อเนื่อง ส่วนหงสาวดีก็กำลังประสบปัญหาภายในที่คล้ายคลึงกัน ด้วยเหตุนี้ตองอูจึงเริ่มโดดเด่นและเข้มแข็งขึ้น เมื่อมีผู้คนหลั่งไหลอพยพเข้ามาสู่เมืองตองอูมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านธรรมดา นายทหาร บัณฑิต พระสงฆ์ หรือช่างฝีมือ ซึ่งต่างหลอมรวมกันกลายเป็นพลังใหม่ที่ขับเคลื่อนเมืองตองอูให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ และในขณะนั้น เมืองอังวะตกอยู่ภายใต้การปกครองของชนชาติไทยใหญ่ นโยบายการปกครองก็เอื้อประโยชน์ให้แก่ชาวไทยใหญ่มากกว่า เป็นเหตุให้ชาวพม่าจำนวนมากพากันมุ่งหน้าเข้ามาอาศัยเมืองตองอู ความเปลี่ยนแปลงนี้เองที่เร่งเร้าการพัฒนาเมืองตองอูให้เฟื่องฟูขึ้นอย่างรวดเร็ว พระเจ้าเมงจีโยทรงครองราชย์ยาวนานถึง สี่สิบห้า ปีก็เสด็จสวรรคต เจ้าชายมังตรา พระราชโอรสขึ้นครองราชย์ต่อด้วยพระชนมายุยังไม่ครบ สิบหก พรรษาดี ตำนานเล่าว่าเมื่อพระองค์ประสูติซึ่งเป็นเวลากลางคืน แต่ศาสตราวุธ ดาบ หอก ชุดเกราะภายในห้องเก็บสัมภาวุธก็เปล่งแสงสว่างขึ้น พระเจ้าเมงจีโยจึงเชื่อว่าเจ้าลูกคนนี้เติบใหญ่ไปจะได้เป็นกษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่แน่นอน วีรกรรมสุดห้าวหาญที่เป็นที่กล่าวขานในประวัติศาสตร์ขององค์มังตรานั้น ก็คือพิธีเจาะหู ประเพณีโบราณของชาวพม่าที่เด็กชายจะต้องประกอบพิธีเจาะหู เพื่อแสดงถึงการก้าวเข้าสู่วัยหนุ่ม ครั้งนั้นเจ้าชายมังตราได้เลือกที่จะประกอบพิธีที่วัดพระธาตุชเวมอดอ หรือพระธาตุมุเตาในกรุงหงสาวดี ซึ่งเป็นถิ่นของชาวมอญ โดยนำทหารไปเพียง ห้าร้อย นาย ถือเป็นการประกาศศักดาว่าพระองค์ไม่เกรงกลัวศัตรูหน้าไหน และวีรกรรมนี้ก็เป็นที่เล่าลือไปทั่วทั้งแผ่นดินพม่า และเมื่อพระองค์ขึ้นครองราชย์ทรงพระนามพระเจ้าตะเบงชเวตี้ พระองค์ก็มีแม่ทัพคนสนิทที่คนไทยรู้จักเป็นอย่างดี ก็คือจเด็ด ในนิยายผู้ชนะสิบทิศ จเด็ดเป็นบุตรของสามัญชน แต่ข้อเท็จจริงแล้ว จเด็ดเองก็มีเชื้อสายกษัตริย์ โดยเป็นบุตรชายของเมงเยสีหตู ขุนนางระดับสูงผู้หนึ่งของพระเจ้าเมงจีโย จเด็ดเติบโตมาพร้อมกับพระเจ้าตะเบงชเวตี้ แม้ไม่ได้เป็นญาติกันโดยสายเลือด แต่ทั้งสองก็มีความผูกพันกันเหมือนญาติ แต่จเด็ดดันลอบไปมีสัมพันธ์สวาทกับพี่สาวของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ สิ่งนี้ถือเป็นความผิดที่มีโทษถึงขั้นประหารชีวิต แต่หลังจากปรึกษากับเหล่าเสนาอำมาตย์แล้ว พระเจ้าตะเบงชเวตี้ก็ได้เลือกที่จะฝืนกฎมนเทียนบาน ให้พระพี่นางได้อภิเษกกับจเด็ด และพระราชทานยศให้กับจเด็ดว่าบุเรงนองกยอดินนรธา ซึ่งแปลว่าพระเชษฐาธิราชผู้ทรงกฤษฎาภินิหาร ในรัชสมัยของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ การค้าทางบกเริ่มถูกลดความสำคัญลง ในขณะที่การค้าขายผ่านทางทะเลกำลังเป็นที่นิยมมากขึ้น ทำให้พระองค์ต้องการทำสงครามแผ่ขยายอาณาจักรไปตามเมืองท่าต่างๆ เช่น พระสิม หงสาวดี มอตมะ และเมืองทวาย ซึ่งเป็นดินแดนของมอญ จากนั้นพระองค์จึงย้ายราชธานีจากตองอู มาอยู่ที่เมืองหงสาวดีแทน และทำพิธีราชาภิเษกเป็นพระเจ้าหงสาวดี ในปีพุทธศักราช สองพั พันแปดสิบแปด การยึดดินแดนแถบใต้ทั้งหมดได้นี้ทำให้ตองอูหรือหงสาวดีในขณะนี้ได้กลายเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ กองทัพของหงสาวดีจึงเป็นกองทัพที่ใหญ่และครบครันไปด้วยอาวุธที่ทันสมัย อย่างปืนใหญ่ ปืนคาบศิลา และทหารรับจ้างจากโปรตุเกส พระองค์จึงเดินหน้าเก็บเมืองแปร เมืองอังวะอย่างง่ายดาย เหลือแต่เมืองยักษ์ไข่ที่ยังรอดจากมือของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ เพราะพระองค์หันไปทำศึกกับอีกหนึ่งมหาอำนาจที่พยายามเข้าควบคุมเมืองทวาย เมืองท่าของพม่า นั่นก็คือกรุงศรีอยุธยาค่ะ แต่เนื่องจากกองทัพกรุงศรีอยุธยาก็ไม่ธรรมดา เรียกว่าทุกสิ่งที่ทัพหงสาวดีมี ทัพกรุงศรีอยุธยาก็มีทั้งสิ้น อีกทั้งชัยภูมิที่มีแม่น้ำล้อมรอบ ทำให้ไม่สามารถตีกรุงศรีอยุธยาแตกได้ พระเจ้าตะเบงชเวตี้จึงต้องถอยทัพกลับไปก่อน หลังจากกลับมาถึงหงสาวดี พระเจ้าตะเบงชเวตี้ที่ทำสงครามมายาวนานเกือบ ยี่สิบ ปี ก็ถือโอกาสพักผ่อนอย่างเต็มที่ พระองค์ได้แต่ออกล่าสัตว์และเสวยน้ำจันทร์ที่ทหารโปรตุเกสปรุงถวาย จนในที่สุด พระองค์ก็ถูกสมิงสอตุด ทหารคนสนิทชาวมอญลอบปลงพระชนม์ด้วยการตัดคอ ระหว่างเสด็จออกไปคล้องช้าง ขณะอายุเพียง สามสิบสี่ พรรษา ซึ่งขณะนั้นบุเรงนองกำลังไปปราบกบฏที่เมืองซีเรียม ทำให้ปลอดทหารผู้ภักดีคอยถวายการอารักขา หลังจากข่าวการสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าตะเบงชเวตี้แพร่สะพัดไปยังเมืองต่างๆ เจ้าเมืองที่เคยศิโรราบก็เริ่มแข็งเมืองประกาศตนเป็นอิสระ ภายใต้ความปั่นป่วนวุ่นวายนี้ เสนาบดีทั้งหลายก็เห็นพ้องว่าไม่มีผู้ใดที่จะมีบุญบารมีเท่ากับบุเรงนองอีกแล้ว จึงลงมติให้บุเรงนองขึ้นครองราชบัลลังก์ในปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบสี่ พระเจ้าบุเรงนองจัดการรวบรวมแผ่นดินอีกครั้ง โดยปีแรกของการขึ้นครองราชย์ พระองค์เริ่มตีเอาเมืองหงสาวดีคืนจากพวกมอญ แล้วสถาปนาให้เมืองหงสาวดีเป็นราชธานีอีกครั้ง จากนั้นจึงเริ่มเก็บเมืองอื่นๆ เช่น เมืองแปร มอตมะ อีกสองปีถัดมาพระองค์ก็ตีได้กรุงอังวะและเชียงใหม่ ในด้านของกรุงศรีอยุธยา ในรัชสมัยของพระมหาจักรพรรดิ หลังจากทำสงครามกับพระเจ้าตะเบงชเวตี้แล้ว อยุธยาก็ได้ขอเจรจาสงบศึก และขอส่งเครื่องราชบรรณาการให้หงสาวดี โดยไม่ต้องเป็นเมืองขึ้น แต่ต่อมาอยุธยาได้สร้างความสัมพันธ์กับอาณาจักรล้านช้าง ในยุคสมัยของพระเจ้าเชษฐาธิราช สร้างความกังวลใจให้กับพระเจ้าบุเรงนอง พระองค์จึงมีอุบายส่งคณะทูตมาขอช้างเผือกจากพระมหาจักรพรรดิ แต่พระมหาจักรพรรดิทรงปฏิเสธ ก็เลยเกิดเป็นสงครามช้างเผือก และสุดท้ายอยุธยาก็ต้องเสียเอกราชให้กับหงสาวดี อาณาจักรตองอูในยุคของพระเจ้าบุเรงนอง เป็นยุคที่รุ่งเรืองและยิ่งใหญ่ที่สุด หลังจากนี้ก็ไม่มีแว่นแคว้นไหนกล้าอาจหาญต่อกรกับพระองค์อีก หลังจากรวมแผ่นดินได้เป็นหนึ่งเดียวแล้ว พระเจ้าบุเรงนองก็เริ่มทำภารกิจทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา นอกจากการศึก พระองค์ก็ทรงมุ่งหวังให้หงสาวดีเป็นเมืองศูนย์กลางด้านพระพุทธศาสนาเหมือนกับพุกามในอดีต พระองค์มีความศรัทธาในพระธาตุชเวมอดอเป็นอย่างมาก ถึงขั้นถอดอัญมณีจากพระมหาพิชัยมงกุฎเพื่อประดับที่ยอดพระธาตุองค์นี้ พระเจ้าบุเรงนองทรงประชวรอย่างหนัก ขณะที่ปราบกบฏที่เมืองยะไข่ และเสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ สิริพระชนมายุได้ หกสิบหก พรรษา พระราชโอรสจึงขึ้นครองราชสมบัติสืบต่อมา นามว่าพระเจ้านันทบุเรง มีศักดิ์เป็นหลานน้าของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ พระเจ้านันทบุเรงเป็นนักรบที่เชี่ยวชาญการศึก และเคยร่วมรบกับพระเจ้าตะเบงชเวตี้เมื่ออายุเพียง สิบสาม พรรษา แต่หลังจากพม่าผลัดแผ่นดิน ก็มีเจ้าเมืองบางเมืองที่คิดอยากประกาศตนเป็นอิสระ ดังเช่นเมืองอังวะ พระเจ้านันทบุเรงจึงเสด็จไปปราบ และลงโทษเจ้าเมืองโดยการจับเผาทั้งเป็นยกครอบครัว แต่ทางฝ่ายอยุธยา พระนเรศวร องค์อุปราชที่เคยเป็นองค์ประกัน และเป็นที่รักใคร่เอ็นดูของพระเจ้าบุเรงนอง แต่กลับไม่เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้านันทบุเรง และพยายามวางแผนลอบปลงพระชนม์พระนเรศวรมาตลอด เมื่อพระองค์ล่วงรู้ถึงแผนการ จึงเป็นเหตุให้ตัดขาดไมตรี และประกาศเอกราชจากหงสาวดี พระเจ้านันทบุเรงทราบข่าวก็พิโรธ สั่งระดมลี้พลเข้าตีกรุงศรีอยุธยา ศึกครั้งนั้นจบด้วยความพ่ายแพ้ของพม่า กระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า พระเจ้านันทบุเรงโปรดเกล้าให้พระมหาอุปราช มังกยอชวา หรือมังสามเกียรติ ที่เติบโตคู่กับพระนเรศวรในราชสำนักหงสาวดี นำทัพมาทำศึกกับกรุงศรีอยุธยา และในศึกครั้งนี้ สมเด็จพระนเรศวรก็ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาแล้ว ทั้งสองพระองค์กระทำยุทธหัตถีกันตามวิถีของกษัตริย์ จนพระมหาอุปราชมังสามเกียรติ ที่วงคตบนคอช้าง การพ่ายแพ้ของพม่าครั้งนี้ เป็นจุดเริ่มต้นของความอ่อนแอของพม่า หลังจากนั้นมาชาวบ้านก็ต้องเผชิญกับปัญหาเรื่องโรคระบาด ที่มีหนูเป็นพาหะ ลุกลามไปถึงข้าว และพืชผลต่างๆ ที่ไม่สามารถเพาะปลูกได้ ส่วนทางราชสำนักก็ถูกมอญก่อกบฏ แล้วหันมาเข้ากับพระนเรศวร จนสามารถยึดเมืองมอตมะ และตีเมืองเชียงใหม่กลับมาเป็นของกรุงศรีอยุธยา ทางด้านแปร อังวะ ก็เอาใจออกห่าง ทางด้านเมืองตองอู ก็พิจารณาดูแล้วเห็นว่าพระเจ้านันทบุเรงหมดอำนาจ จึงตั้งตัวเป็นใหญ่ จับมือกับเจ้าเมืองยะไข่ เข้าล้อมกรุงหงสาวดี จนได้ตัวพระเจ้านันทบุเรงกลับไปยังเมืองตองอู ในฐานะเฉลยศึก และสุดท้ายพระองค์ก็ถูกนัดจิงหน่อง โอรสของพระเจ้าตองอูลอบปลงพระชนในที่สุด ส่วนทัพยะไข่นั้นได้เข้าเผาทำลายพระราชวังที่ใหญ่โตของพระเจ้าบุเรงนอง จนเหลือแต่ซาก เป็นการปิดฉากราชวงศ์ตองอูตอนต้น และหลังจากนี้ก็จะเข้าสู่ราชวงศ์ตองอูในยุคฟื้นฟูค่ะ ราชวงศ์ตองอูยุคฟื้นฟู เมื่อคราวที่พระเจ้านันทบุเรงสิ้นพระราชอำนาจ จนต้องลี้ภัยไปประทับที่เมืองตองอู พระเจ้ายองยาน พระเชษฐาต่างมารดา ซึ่งยึดครองเมืองอังวะอยู่ ก็ได้สถาปนาพระองค์เป็นพระเจ้าอังวะ พระเจ้ายองยานได้ให้ความสำคัญกับแผ่นดินตอนบน ซึ่งเป็นแหล่งเพาะปลูกและเขตชลประทานขนาดใหญ่ และขยายอำนาจเข้าครองเมืองพุกาม และหัวเมืองโดยรอบ หัวเมืองสองฝั่งแม่น้ำอิระวดีตอนบน กวาดต้อนทรัพยากรไปยังอังวะ เจ้าเมืองแปรคิดร่วมมือกับเจ้าเมืองตองอู ยกทัพขึ้นเหนือมาตีเมืองอังวะ แต่เกิดกบฏเจ้าเมืองยันนาย ได้เข้าสังหารพระบรมวงศานุวงศ์ในเมืองแปรขึ้นเสียก่อน ทำให้หัวเมืองที่เคยขึ้นต่อเมืองแปรจึงหันไปสวามิภักดิ์แก่อังวะ ส่วนเจ้าเมืองตองอูก็พยายามยึดเมืองแปรแต่ก็ล้มเหลว ในพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง พระเจ้ายองยานเสริมความเข้มแข็งในพม่าตอนบน มีการก่อสร้างและปรับปรุงเมืองอังวะ สร้างพระราชวังใหม่ ในปีถัดมาทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษก เถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระเจ้าสีหสุระมหาธรรมราชา จากนั้นอาณาจักรตองอูยุคฟื้นฟู ก็เริ่มดำเนินการขยายอิทธิพลไปยังหัวเมืองเจ้าฟ้าไทยใหญ่ในรัฐฉานไปจนถึงเมืองแสนหวี แรงงานคนจากหัวเมืองในฉานนี้เองกลายเป็นกำลังสำคัญตามกรมกองต่างๆ ที่พระองค์ได้จัดระเบียบขึ้นใหม่ แต่แผนที่จะยกทัพไปตีเมืองแปรของพระองค์ยังไม่ทันสำเร็จลุล่วง พระองค์ก็เสด็จสวรรคตเสียก่อน พระเจ้าอโนเพรุลผู้สืบทอดราชบัลลังก์ดำเนินรอยตามพระราชบิดา ทรงรวมอำนาจแผ่นดินพม่า ปราบปรามเมืองแปรและเมืองตองอู ครอบครองดินแดนตอนใต้ ยึดทวายคืนจากอยุธยา ทั้งยังยกทัพไปปราบอาณาจักรล้านนา ที่หันไปสวามิภักดิ์ราชสำนักอยุธยา ตั้งแต่สมัยพระเจ้านเรศวร เมื่อพระเจ้าอโนเพลุนสถาปนาอำนาจในเชียงใหม่แล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ก็ได้กวาดต้อนเชลยศึกล้านนามายังเมืองหงสาวดีจำนวนมาก ครั้นพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ราชสำนักที่อังวะยังส่งกองทัพผ่านเชียงแสนไปตีเอาเชียงรุ่งและสิบสองปันนาได้สำเร็จอีกด้วย ถือว่ากษัตริย์ตองอูยุคฟื้นฟูสามารถขยายขอบเขตพระราชอำนาจได้ยิ่งใหญ่ใกล้เคียงกับยุคพระเจ้าบุเรงนอง ขาดแต่อยุธยาและล้านช้างเท่านั้นค่ะ พระเจ้าอโนพิรุณย้ายราชธานีจากกรุงอังวะมาหงสาวดีในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ปีต่อมาพระองค์ถูกลอบปลงพระชนโดยพระราชโอรสที่ถูกจับได้ว่าลักลอบเป็นชู้กับนางสนม แล้วตั้งตนเป็นกษัตริย์ นามว่าพระเจ้ามินเยเดบะ แต่ถูกพระเจ้าตาลุนและมังรายกยอชวา ซึ่งมีศักดิ์เป็นพระปิตุลาหรือลุง แย่งชิงพระราชบัลลังก์ในที่สุดพระเจ้าตาลุนก็ได้ขึ้นครองราชย์ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบแปด และในช่วงนั้น ชาวมอญได้ก่อจลาจลขึ้น และพยายามอพยพเข้ามาในกรุงศรีอยุธยาเป็นจำนวนมาก พระเจ้าตาลุนจึงเลิกล้มความคิดที่จะรวมพม่าเข้ากับมอญ และปกครองมอญในฐานะข้าทาสของพม่า และด้วยแนวคิดที่ค่อนข้างชาตินิยมของพระเจ้าตาลุน พระองค์ไม่เล็งเห็นคุณค่าของการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติ จึงย้ายเมืองหลวงกลับไปที่กรุงอังวะ เพราะถือว่าเป็นถิ่นฐานรากเหง้าของชาวพม่า ถึงความสัมพันธ์ทางการทูตจะไม่เป็นที่น่าพอใจ แต่การบริหารภายในของพระองค์ค่อนข้างที่จะโดดเด่นค่ะ เสนาบดีที่ชื่อแกงซาได้เรียบเรียงตำราพระราชกำหนดกฎหมายที่ชื่อว่ามนูสาระชเวมิน ซึ่งเป็นกฎหมายฉบับแรกที่เขียนเป็นภาษาพม่า นอกจากนี้พระเจ้าตาลุนก็ยังได้ปรับปรุงระบบกรรมสิทธิ์ที่ดิน ระบบชลประทาน และการสำรวจภาษีอากร ถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์เลยแหละค่ะ และเมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ พระเจ้าปินดาเลพระราชโอรสก็ขึ้นครองราชย์ พระเจ้าปินดาเลเป็นกษัตริย์ที่อ่อนแอค่ะ พระองค์ต้องประสบกับเหตุการณ์ร้ายแรงที่เป็นผลจากสงครามในจีน เมื่อพวกแมนจูไล่ติดตามกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์หมิง ที่นามว่าพระเจ้าหยุงหลี พระเจ้าหยุงหลีต้านทัพแมนจูอยู่ที่ยูนนาน และบังคับให้พระเจ้าปินดาเลส่งกำลังทหารและเสบียงไปช่วย พระเจ้าปินดาเลก็ทำตามคำขอ แต่ภายหลังพระเจ้ายุงหลีก็พ่ายแพ้ จนต้องหลบหนีออกจากยูนนาน ชาวพม่าก็อนุญาตให้พวกเขาไปอาศัยอยู่ที่เมืองสกาย และด้วยเหตุผลนี้เองจึงเกิดการปล้นสะดมบ่อยครั้ง เพราะพวกจีนจงรักภักดีและพยายามเข้ามาช่วยเหลือกษัตริย์ของตน กองทัพพม่าที่ออกไปสู้รบกับกองโจรจีนก็แตกพ่าย เหตุการณ์บานปลายถึงขั้นที่จีนเคยบุกมาถึงอังวะและพุกาม พวกมอญที่ถูกเกณฑ์ให้ไปช่วยทัพอังวะนั้นก็พากันหลบหนีและทำการก่อกบฏ พ่อค้าชาวฮอลันดาได้บันทึกไว้ว่าในกรุงอังวะวุ่นวายโอลหม่าน จนการค้าถึงขั้นต้องหยุดชะงัก พระเจ้าปินดาเลไม่สามารถควบคุมสถานการณ์นี้ได้ ในพ.ศ. สองพันสองร้อยสี่ ขุนนางจึงลงมติปลดพระเจ้าปินดาเลออกจากราชสมบัติ และอัญเชิญพระเจ้าปเยมิน พระราชอนุชาของพระองค์ขึ้นครองราชย์แทน และนำพระเจ้าปินดาเลไปสำเร็จโทษ แต่พระเจ้าปเยมินก็ไม่ได้มีความสามารถเหนือกว่าพระอนุชา ในรัชสมัยของพระองค์ได้เสียเมืองเชียงใหม่ให้กับกรุงศรีอยุธยา ส่วนทางแมนจูก็เรียกร้องให้ส่งพระเจ้าหยุงหลีแห่งราชวงศ์หมิงให้กับพวกแมนจู พระเจ้าปเยมินไม่มีทางเลือกจึงต้องส่งกลับไป ซึ่งพอส่งกลับไปแล้ว พระเจ้าหยุงหลีก็ถูกนำตัวไปยังเมืองยูนนานฟู และก็ถูกปลงพระชนม์อยู่กลางตลาด พม่าเข้าสู่ยุคเสื่อมอีกครั้งหลังจากที่พระเจ้าปเยมินสิ้นในพุทธศักราช สองพันสองร้อยสิบห้า พระเจ้านราวระพระราชโอรสก็ครองราชย์ต่อ แต่กลับสิ้นพระชนม์อย่างกระทันหันเมื่อไม่ถึงปีหลังครองราชย์กลุ่มผู้มีอำนาจจึงยึดพระราชวังและสถาปนาพระโอรสองค์เล็กของพระเจ้าแปรขึ้นเป็นกษัตริย์ นามว่าพระเจ้ามินเรจอดิน หรือมังกยอดิน กษัตริย์พระองค์นี้ครองราชย์ยาวนานเกือบ ยี่สิบหก ปี แต่ก็ว่ากันว่าพระองค์เป็นเพียงหุ่นเชิด เพราะอำนาจที่แท้จริงอยู่ในมือเสนาอำมาตย์เพียงไม่กี่คน ถึงแม้จะดูเหมือนมีความสงบทั้งภายในและภายนอก แต่การขาดผู้นำที่แข็งแกร่ง เมื่อศัตรูเข้ามารุกราน ก็ง่ายต่อการเสียหัวเมืองรอบนอกไปค่ะ พระเจ้ามังกยอดินสิ้นพระชนม์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด กษัตริย์ที่สืบราชสมบัติต่อมาอีกสามพระองค์ก็คือ พระเจ้าเสน่มิน พระเจ้าตนินกันเว และพระมหาธรรมราชาธิบดี ทั้งสามพระองค์ก็เหมือนกับพระเจ้ามังกยอดินคือ ดำเนินนโยบายแบบรักสงบ ไม่เข้มแข็งเด็ดขาด และแทบจะไม่เสด็จออกจากพระนครเลยค่ะ และเมื่อกษัตริย์เสื่อมพระเดชานุภาพ อาณาจักรก็แตกกระสานซ่านเซนโดยง่าย พุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า เมืองอังวะถูกปิดล้อมโดยกองทัพมอญจากหงสาวดี ซึ่งก่อกบฏและสถาปนาอาณาจักรขึ้นในดินแดนพม่าตอนล่าง แล้วสถาปนากษัตริย์ของตนขึ้น นามว่าสมิงทอพุทธเกต พระมหาธรรมราชาธิบดีพยายามต่อสู้อย่างสุดความสามารถ แต่ไม่อาจต้านทานกองทัพของมอญได้ กองทัพมอญเข้ายึดกรุงอังวะ และควบคุมพระมหาธรรมราชาธิบดี พร้อมกับพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เป็นเชลย ถือเป็นการสิ้นสุดราชวงศ์ตองอู ที่มีอายุยาวนานกว่า สองร้อยสี่สิบ ปีไปอย่างบริบูรณ์ ปิดฉากอาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุด และหลังจากนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาของชาวมอญอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก่อนที่พระเจ้าอลองพญาจะกลับมากอบกู้ชาติพม่าอีกครั้ง และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของอาณาจักรตองอู เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นะคะว่า สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับไป อาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่ กาลเวลาผ่านไปก็มีวันดับสูญเป็นธรรมดาค่ะ และข้อมูลทั้งหมดนี้ ตองนวลก็ได้สรุปรวบรวมมาจากหลายแหล่งอ้างอิง ซึ่งได้ใส่รายละเอียดไว้ด้านล่างแล้วนะคะ เผื่อใครสนใจอยากจะไปค้นคว้าเพิ่มเติมก็ทำได้เลยค่ะ และหากใครมีข้อมูลดีๆ ก็สามารถคอมเมนต์บอกเราเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เราจะยินดีมากๆเลยค่ะ และถ้าหากข้อมูลนี้มีความผิดพลาดประการใด ตองนวลก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ